แล้วหนูก็ไม่ได้ปิดประเทศด้วย อันดับแรกคือหนูได้สถานะ refugee อย่างเป็นทางการเรียบร้อยนานแล้วค่ะ
โอ้ขอแสดงความยินดีนะครับ
โอเค
โอ้ว้า
นานแล้วค่ะ
ว
ไม่ใช่ผู้หลบภัยอีกต่อไปแล้วนะครับเป็นผู้ลี้ภัยนะครับนะไม่ใช่ผู้หลบภัยนะครับ
ใช่ได้นานแล้ว ใช่ค่ะ อย่างที่สองหนูไม่ได้อยู่ฝรั่งเศสแต่อยู่แวนคูเวอร์แคนาดาค่ะ
ไปแคนาดาแล้วนะครับพี่น้องไปฝั่งโน้นแล้วนะครับพี่น้องโอ้เวลาเลยแตกต่างกันนะครับ
ทุกคนเข้าใจผิดกันเยอะมาก ใช่ค่ะ ก็เลย time zone ผิดเวลานี้ตอนกำลังเช้าเช้าเที่ยงเที่ยงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ที่แคนาดากี่โมงครับน้องเมโน
ก็มาอยู่ ประมาณ 11 โมงเช้าค่ะ
เที่ยง
อ๋อ 11 โมงเช้าโอ
ใกล้จะเที่ยงแล้ว
้
โอ้
โอ้
ตอนนี้ที่นี่กี่โมงแล้วอะ
ใช่
สามทุ่ม
ของที่นี่3 ทุ่มจะ3 ทุ่ม
และเมนูกับน้องพลอยอยู่ด้วย
สองทุ่ม
สอง
กันไหม
อยู่ด้วยกัน โอเค
ทั้งสองคนปลอดภัยกันดีนะครับ
เย้
อยากเล่า
เออเออเออ
หนูอยากเล่ามากว่าทำไมถึงลี้ภัย เพราะว่า
เอาจัดไป
เรื่องที่หนูพูดไม่ได้
อ่า
อืม
<laughs> ในประเทศ แต่ว่าตอนนี้พูดได้แล้ว โอเค ค่อยก็โล่งใจ
อืม
ก็คือเหตุผลที่หนูลี้ภัยไม่ใช่เพราะว่าโดน112นะคะ
ไป ไป
คือ112เนี่ยมันก็โดนอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้ที่หนักจริง ๆ แล้วเป็นสิ่งที่ทำให้หนูทนไม่ไหวจริงๆ คือครอบครัวโดนอุ้มไปค่ะ มันโดนอุ้มจริง
วายโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ
ๆเขาโดน
้
ใช่เขาอุ้มพ่อกับแม่หนูไปยึดโทรศัพท์พาไปที่ไหนไม่รู้ แล้วก็มีตำรวจทหารเข้ามาขู่มารีดข้อมูลหนูว่าไปเอามาจากไหนใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
โห
ไปทำงานกับใครมาอะไรอย่างนี้เขาเอาพ่อกับแม่หนูไปขู่ตรงนั้นอะไปที่ไหนไม่รู้ขังไปขังไปขู่ประมาณแบบหลายชั่วโมงเกือบหมดวันนะคะเออ
โอ้
แล้วเขาก็ปล่อยตัวกลับมาแล้วได้ข้อความมาบอกว่าถ้ายังไม่หยุดจะรายต่อไปที่จะโดนอุ้มอ่ะมันคือหนู
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาจะไม่เอาเขาจะไม่เล่นกฎหมายละเพราะเขารู้ว่าเล่นเล่นยังไงหนูก็ไม่เอาเพราะ EM หนูก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้นไงหนูไม่ชาร์จ EM เลย
อื
<laughs> เป็นเด็กแย่มากหนูไม่ได้สนใจกฎหมายขนาดนั้นอะไรอย่างนี้เขาก็เลยบอกว่า
ม อืมอืมอืม
เออกฎหมายแม่งเอามึงไม่อยู่ละรอบต่อไปกูอุ้มเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อุ้มพ่อแม่โชว์ให้ดูเออหนูก็เลยคิดว่าไม่ไหวแล้วค่ะอ
โอ้ โอ้ย
แย่
อกเลย <laughs> ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ลี้ภัยอะไรอย่างนี้ค่ะกลัวทุกคนเข้าใจผิดเพราะว่าหนูก็ยังไม่ได้อธิบายเนาะกำลังรอเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันโดนหนักนะครับพี่น้องคนที่เตรียมตัวลี้ภัยเขาโดนอะไรมาหนักพี่น้องต้องเข้าใจนะไม่ใช่ว่ามันอยู่ๆแล้วมันจะอยากจะลี้ภัยเล่นนะมันไม่ใช่มันไม่ได้สนุกนะเออ
หนักนะ ต้องรีบไป
ใช่
เหมือนกับตอนลงสนามหลวงโดนอุ้มภรรยาและลูกไป
พี่ขุนทองแล้วตอนหนูลี้ภัยอ่ะหนูหนี หนูยังโดนขู่อ่ะ
อืม
โดนขู่ใช่ป่ะโดนขู่จนวันสุดท้ายอ่ะพี่น้องแล้วไม่มีอะไรไปใครไปปกป้องคุ้มครองเขาได้เลยอ่ะมันจึงเลือกวิธีการลี้ภัยเป็นอันดับแรกๆเป็นทางเลือกแรกๆอ่ะอืม
อืม ใช่ พี่ขุนทองแล้วตอนที่วันที่หนูลี้ภัยอ่ะเขาส่งข้อความมาขู่ว่า อ๋ออยู่ประเทศนี้ใช่ไหมมึงไม่รอดหรอกแล้วคืนนั้นอ่ะมันมีคนมามันมีคนมันมีเสียงอ่ะมัน
มันรู้ได้ไงแล้วเราอยู่ประเทศที่ตกค้างประเทศเป็นทางประเทศที่สองเนี่ยเรามันรู้ได้ไงอืม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะคือตกใจมากมันส่งคนเข้ามาสอดแนมแถวใต้ถุนบ้านโอ้โหคือคืนนั้นน่ะหนูกับพลอยนอนไม่ได้เลยเพราะว่ามันเสียงคนเดินเสียงคนแบบกระซิบกระซาบคุยกันคือโอ้โหแม่งเหมือนจะตายแล้วตอนนั้นแล้วหนูขอความช่วยเหลือใครไม่ได้เลยเพราะว่าหนูอยู่หนูลี้ภัยไงแล้วมันก็กลายเป็นเงี้ยคือมันเป็น
โอ้
พี่รับ
วันที่แย่ที่สุดในชีวิตแล้วหนูรู้สึกว่าโอ้ถ้า หนูพกสเปรย์พริกไทยอะออกมาด้วยหนูกำแน่นเลยอะพลอยก็พกแบบคัตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนมันกลัวมันตัวสั่นมันแบบแย่ไปหมดจนกระทั่งโอเคหนูก็ได้ย้ายไปพักอีกประเทศหนึ่งคือสิงคโปร์อะไรอย่างงี้แล้วก็
อืม
UN ก็รีบเข้ามาช่วยดีมากๆที่แคนาดามารับตัวไปไม่งั้นหนูก็ไม่รู้แล้วว่าจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าเพราะ
อืม
นี่
มีคนที่คอยช่วยเหลือเราได้เขาพร้อมเขาพร้อมเขาให้แจ้งไหมใครช่วยเหลือเราใครดูแลเรา
เด็ก 20 นะเด็ก 20
ไม่ไม่ไม่
โอ้ไม่มีค่ะหนูออกมาด้วยตัวเองตอนแรกอ่ะหนู
เออ เออ
ทุกคนแล้วแต่ว่าทุกคนก็เหมือนปฏิเสธไปหนูก็เลยมันไม่ไหวแล้วมันรอต่อไปไม่ได้งั้นออกมาเองเลยก็แล้วกันก็เลยออกมากันสองคนกับพลอยช่วยกันเองนี่แหละค่ะ
ดีแล้วดีแล้วอืม อืมอืมอืมโอ้โอ้ก็
เด็ก 20เองอะ 20กับ
อายุ 20กับ18ดูเยาวชนอายุ 20กับ 18ต้องเจออะไรแบบนี้ในประเทศไทยนะฮะ
ดูชีวิตดิ
อืม นี่แหละฮะ
ใช่แล้วก็หนูตั้งใจว่าการเคลื่อนไหวใหม่ของหนูอะหนูว่ามันต้องผ่านเป็นคลิปวิดีโออะเพราะว่ายุคพี่วัดอะไรเงี้ยคนก็ยังชอบอ่านกลอนชอบอ่านหนังสือ
อืม
ยุ
ใช่ใช่
ครัฐประหารปี58คนก็ยังมานั่งฟังพูดคุยกันอะไรอย่างนี้ได้แต่ว่าอันนี้มันยุคแบบ2020แล้วอะค่ะ2022อะไร เด็กเจนใหม่มันติดแบบ
ครับ
TikTok ติด
อ่า
YouTube มากเรื่อยๆหนูเลยคิดว่าการเคลื่อนไหวมันต้องปรับไปตามยุคแต่ว่าทีเนี้ยมันเหมือนมีดราม่าเนาะเพราะ หนึ่งคนไม่เข้าใจแล้วคนก็ตัดสินกลัวกันเองอะไรกันไปก่อนก็เดี๋ยวเรื่องเนี้ยหนูจะมาอธิบายอีกทีนึงว่าทำไมแ
อ๋อ
อืม
ต่ว่าณจุดเนี้ยหนูอยากให้ทุกคนเริ่มใช้ได้แล้วว่าเด็กอายุ12อย่างน้องเอียอย่างเงี้ยโดนดักทำร้ายโดนขู่
เยี่ยมเลยที่
มีเด็กอายุ12โดน112อย่างเงี้ยเด็กอายุ15น้องวาลิศ
อืม
โดนยิงตายในม็อบเด็กอายุ17น้องพลอย ต้องลี้ภัยออกไป
อืม
เดี๋ยวนี้คนที่โดนคุกคามมันเด็กลงเรื่อยๆเลยอ่ะมันเด็กลงอ่ะมันอาจจะเป็นกลายเป็นลูกเป็นหลานใครก็ได้สักคนในวันหนึ่งแล้วมันอาจจะไม่ได้มีแค่ 3คนเนี้ยที่โดน
อืม อืม ตอนน้อยอายุ 14โดนแจ้ง 112 เออ
ตอนนี้ทุกคนไม่ได้สนใจนี้เลยทุกคนแค่สนใจว่าคนลี้ภัยเปิดเผยตัวตนทำคอนเทนต์ทำให้ทุกคนเดือดร้อน <laughs> ตลกอ่ะแต่ว่านั่นแหละหนูเข้าใจหลายๆประเด็นแล้วก็รอโอกาสออกมาพูดอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะก็
อืม
รอก่อนตอนนี้กำลัง
ถึง
รวบรวมแต่ว่าเอาจริงๆประเด็นนี้หนูเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะเพราะว่าฝั่งเราคนที่อยู่ในประเทศเนี้ยเขาก็โดนกดดันเนาะเขาก็เหนื่อยเขาก็เจ็บปวดเขาก็เครียดกับการที่เขาถูกคุกคามแล้วก็
อืม อืม
มันทำให้คนไม่ได้สนใจเลยว่า จริงๆแล้วคนร้ายมันคือรัฐมาตั้งแต่เริ่มต้นเพราะถ้ามาบอกว่า
อืม
อืม
รัฐเริ่มคุกคามหลังคนเปิดตัวมาอย่างเงี้ยไม่จริงวันที่หนูยังลี้ภัยอยู่ในประเทศที่สองอ่ะมันยังส่งคนมาขู่ถึงใต้ถุนบ้านเลย
อืม
ไม่มีทางเป็นไปได้เลยถ้ารัฐ
อืม
มัน ไม่รู้แล้วเพิ่งมารู้ตอนลี้ภัยมันแค่รอจังหวะที่คนเขาเปิดเผยตัวเองเองแล้วก็ถึงเล่นหนักๆแล้วทีเนี้ยคุณก็ถามว่า
ครับ
<laughs> เดี๋ยวมันมีต่อไปเรื่องมันเป็นดราม่าแบบงงๆมากแต่ว่า หนูเข้าใจแล้วหนูก็ยืนหยัดให้ตัวเองว่าสิ่งที่หนูทำอ่ะมันไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครเพราะหนูก็ ไม่เคยไม่ได้ขอความช่วยเหลือใครอยู่แล้วอ่ะ
อืม
อืม
เยี่ยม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 
ใช่เดี๋ยวจะมายืนยันต่อไปว่าแบบยังทุกคนยังไม่ได้เห็นสิ่งที่หนูจะทำเลยนะเอาจริงๆแต่ว่าทุกคนก็ตัดสินไปก่อน
แล้ วมีหมายกำหนดการจะแถลงการอะไรให้ได้รับรู้รับเห็นในทั่วไปไหมครับมีไหมมีไหม
ยังไม่มี
เหรอ
<laughs> ยังไม่รู้ว่าเอาตอนไหนเอาตอนที่ตัวเองอยากทำอะไรอย่างนี้ดิคิดว่าน่าจะเป็นตอนที่ตัวเองอยากทำช่วง
อ่า
เออ
นี้ก็ยังอยากคุยกับทุกคนก่อนอะไรเงี้ยคือเอาหนูมองแบบนี้ก็คือคนที่เขาพร้อมจะเข้าใจ
พี่มินแถลงการยังโดนดราม่าเลย
คนที่พร้อมจะ support จริงๆอ่ะ
อืม
เขาจะไม่ได้ตีตนไปก่อนไข้เขาจะไม่ได้ตัดสินหนูหรือถึงแม้เขาจะไม่พอใจอ่ะเขาจะเข้ามาคุยกับหนูดีๆเข้ามาควรทำแบบนี้นะกังวลแบบนี้นะแต่สิ่งที่หนูเห็นตอนนี้คือทุกคนก็ด่าทุกคนก็โจมตีเละเทะไปมั่วทุกคนก็กำลังเครียดกำลังกดดันแล้วก็หาใครสักคนหนึ่งมาเป็นผู้ร้าย
อืม
หนูก็เลยมองว่าตอนนี้ก็คุยกับทุกคนที่เขาแบบเป็นห่วงหนูจริงๆดีกว่าอะไรอย่างนี้
อืม
อืม
แล้วและไอ้เรื่องแก้ไขอะไรเงี้ยค่อยคุยตอนค่อยประกาศตอนที่แบบพร้อมแล้วอยากทำแล้วอะไรอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
อ่า แล้วมีแนวโน้มจะศึกษาต่ออะไรไหมที่ยังดินแดนแห่งเสรีมีไหมมีวางกำหนดขนบ
ให้ฝุ่นมันจางแล้วให้ฝุ่น
ม
วางีแผนชีวิตหรือยัง
มีค่ะพี่
อ่า
มีคือหนูบอก ต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงที่หนูอยู่ไทยอ่ะหนูเรียนมหาลัยแบบโหหนูโคตรเด็กเด็กเรียน <laughs> หนูได้แบบ
อืม คงย้ายไปต่อยอดเรื่องเกมนะโอ้คิดแล้วตื่นเต้นแทนว่ะเออเออ
ใช่ใช่ คือหนูได้เกรดแบบ3.98 เป็นเด็กนักเรียนทุน
อือหือเกียรติ